สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคม 2558 ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะนำผลไม้ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ เมื่อวันพุธที่ 27 พฤษภาคม 2558 ที่ผ่านมาที่สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร นายอาจชัยชาญเลี้ยงประยูรเกษตรจังหวัดจันทบุรี ได้รับมอบหมายจากนายสามารถลอยฟ้า ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในการนำผู้แทนเกษตรกรชาวสวนผลไม้จังหวัดจันทบุรี ทูลเกล้าถวายผลไม้ ได้แก่ทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง สละ ลำไย และกล้วยไข่ แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และในช่วงบ่ายเกษตรจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยเกษตรกรชาวสวนผลไม้จังหวัดจันทบุรีนำผลไม้ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ณสำนักงานวังไกลกังวลโดยมีนายดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการสำนักพระราชวังให้การต้อนรับและรับมอบผลไม้เพื่อนำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ